ทีนี้จะเล่าต่อไปอีกมาในยุคหลังๆนี้พระอาจารย์ต่างๆก็พยายามที่จะกำหนดให้ชัดลงไปว่าวิสุทธิในข้ออื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเนี่ยมียานอะไรที่เป็นเครื่องกำหนดให้ชัดเจนในคำพีระยะหลังๆนี้ก็มีการขยายเรื่องยาน ในลำดับต่างๆนี้เพิ่มขึ้นจนเพียงทั้งเรียกว่ายานสิบหกในวงการวิปัสนาปัจจุบันนี้จะพูดกันบ่อยถึงยานสิบหกก็คือยานที่ในวงการวิปัสนาเนี่ยได้ประมวลขึ้นมาซึ่งก็มาจากคำพีที่ท่านแสดงไว้อย่างคำพีปฏิสัมพิธามัคซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วก็คำพีวิสุทธิมัคก,ก็มาประมวลมาจัดลำดับเข้ามาให้เห็นชัดขึ้นจึงกระทั่งว่าเป็น ยานที่เพิ่มจากวิปัสนาญาณเก้าเป็นสิบหกแต่ว่ายานที่เพิ่มเข้ามาเป็นสิบหกก็คือว่าอีกเจ็ดยานอันนั้นนะ่ะไม่เรียกว่าวิปาาัสนาญาณเป็นยานก่อนวิปัสนาญาณบ้างเป็นยานหลังจากวิปัสนาญาณบ้างแต่ก็ทําให้ชื่อยานทั้งหมดเนี่เพิ่มเป็นสิบหกเพิ่มตอนไหนบ้างอาตมาก็จะอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้เราบอกว่า ขั้นตอนของความก้าวหน้าที่เริ่มเป็นวิปัสสนาตั้งในการเจริญวิปัสสนาถึงขั้นพัฒนาปัญญาก่อนเกิดยานก็คือเริ่มแต่ทิฏฐิวิสุทธิ์ทิฏฐิวิสุทธิ์ที่เป็นบทความบริสุทธิ์แห่งความเห็นที่เข้าใจสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงว่าเป็นนามรูปนะไม่หลงสมมติบัญญัติเนี่ยตอนนี้ท่านบอกว่ามันเกิดยานขึ้นมายานหนึ่งยานนี้ถือเป็นยานข้อแรกทีเดียวในยานสิบหก เรียกว่านามรูปะปริเฉทญาณแปลว่าญาณที่ทําให้กําหนดแยกได้ว่าเป็นนามเป็นรูปเนี่ยตอนนี้คือเริ่มตน้นเดี๋ยวจึงทําให้เกิดทิฏฐิพิสุทธิ์จงคือรู้เท่าทันสมมติบัญญัติให้เห็นสภาวะที่เป็นรูปธรรมนามธรรมเพราะว่าแยกได้พอเห็นอะไรต่างๆก็อ๋อนี่เป็นรูปอันนี้เป็นนามอ๋อที่จริงแล้วดูไปคือทุกอย่างนี่ก็เป็นแต่เพียงรูปกับนามเท่านั้น ไอ้ที่บัญญัติชื่ออะไรต่างๆกันขึ้มานั่นเป็นเรื่องที่สมมติกันเท่านั้นเองโดยแท้จริงแล้วหามีเช่นนั้นไม่เอาละทีนี้นี่เป็นญาณที่หนึ่งต่อไปต่อจากนามารูปะปริเฉทญาณก็จะไปข้อที่สองข้อที่สองนี้เป็นญาณที่เกิดขึ้นในระดับของกังขาว,วิจารณวิสุทธิ คือยาที่จะทําให้ข้าพ้นความสงสัยเสียได้ยานในตอนนี้ที่เรียกว่าปัจจยะปริหายานแปลว,ว่ายาที่กําหนดปัจจัยของนามารูปได้อันนี้คือการมองเห็นเหตุปัจจัยนั่นเองคือเรารู้นามารูปไปแล้วตอนนี้เราเห็นปัจจัยของนามารูปมองเห็นนามารูปทั้งหลายนี่เป็นไป,นปนตามเหตุปัจจัยต้องมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็นามารูป ก็เกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาก็ต้องกําหนดปัจจัยได้เรียกว่าปัจจยปริกยานยานกําหนดปัจจัยได้เป็นยานที่สองในยาน16แล้วก็อยู่ในขั้นกลางขาวิจรณวิสุทธิต่อไปก็จะเกิดยานที่สเรียกว่าสัมมสนญาณสัมมสนญาณแปลว่ายาน แฝ่ตามตัวก็พิจารณาเห็นไตรักษแฝ่ตามตัวแค่พิจรารณาแต่โดยใจความหมายถึงพิจารณาเห็นใตรักษณตอนนี้นอกจากจะเห็นกําหนดปัดจจัยของนามรูปได้ก็จะก้าวไปถึงขั้นที่ว่ามองเห็นไตรักษณ์แต่การเห็นไตรักษณ์ในขั้นนี้ยังไม่เห็นไตรักษณชนิดที่ทันความเกิดดับของรูปธรรมนามธรรมคือเห็นเป็นภาพรวม คือเห็นความจริงแต่ยังเห็นเป็นภาพรวมตามดูรู้ทันรูปนามที่กำลังเกิดขึ้นมองเห็นความไม่เที่ยงความคงอยู่สภาพเดิมไม่ได้ความไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นไตรลักษณ์เนี่ยมองเห็นแต่หองเห็นเป็นภาพรวมยังไม่ทันทุกขณะคือสติปัญญาเนี่ยยังไม่ทันเห็นความเกิดดับที่เป็นแต่ละขณะทันกับรูปนามที่ดับจริงๆ อันนี้ก็เป็นการเกิดขึ้นข้งญาณในระดับที่เรียกว่าเป็นมัคคามัคขาญาณทัศนวิสุทธ,ธิคือความบริสุทธิ์แห่งการอย่างรู้อย่างเห็นที่แยกได้เป็นทางไม่ใช่ทางอันนี้ก็คือเข้าสู่การเห็นไตรลักษณ์ทีนี้พอได้สัมมสนญาณมองเห็นไตรลักษณ์แล้วเป็นภาพรวมอย่างนี้ก็ก้าวต่อไปตอนนี้จะก้าวไปถึงขั้นที่เริ่มจะมองเห็นการเกิดดับของรูปนามที่กําลัง ตามดูรูร้ทันอยู่นั้นตอนนี้ตามดูรูร้ทันก็เห็นการเกิดดับขึ้นมาแล้เห็นน้อยๆเห็นอ่อนๆตอนนี้คือการเริ่มเข้าสู่อุทยพยา,ยานที่อาตมาบอกเมื่อกี้แล้วว่าเป็นญาณที่หนึ่งในวิปัสนาญาณเก้าอันนี้ก็มาเชื่อมกับวิปัสนาญาณเก้าวิปัสนาญาณเก้าจะมาเริ่มตรงนี้แต่ว่าอุทยพยา,ยานที่เห็นในตอนนี้นั้นยังอ่อนอยู่แล้วก็นี่แหละเมื่อกี้บอกแล้วว่าพอเริ่มถึงตรงนี้ก็จะเป็นวิปัสนา วิปัสนาญาณก็เริ่มจากอุทยพยัญาณมองเห็นความเกิดดับอันนี้อุทยพยัญาณตอนนี้ยังอ่อนอยู่ก็เป็นวิปัสนาแต่ถ้าเรียกว่าวิปัสนาอ่อนๆในภาษาพราะเรียกว่าตารุณวิปัสนาเกิดตารุณวิปัสนาขึ้นมาแล้วแล้วต่อจากนี้ก็จะก้าวไปสู่ความเข้มแข็งของอุทยพยัญาณน,นั้นคือการที่ว่า เห็นการเกิดดับของนามรูปอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นรู้ทันความเกิดดับของนามรูปที่เป็นไปในแต่ละขณะซึ่งอันนี้ก็จะเข้าสู่วิปัสสนาญาณเก้าที่อาจะมากล่าวมาแล้วซึ่งอยู่ในขั้นปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธ,ธิอันนี้ก็จะมีข้อแทรกข้ามันอย่างหนึ่งคือว่าในตอนที่เริ่มได้อุทยาพยาญยาณ เริ่มรู้ทันเห็นความเกิดดับของนามรูปเนี่ยตอนที่ได้วิปัสสนาอ่อนๆปุถยพยาญาณกำลังเริ่มต้นกำลังเริ่มเห็นนามรูปเกิดดับเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นความก้าวหน้าที่สําคัญก็จะมีตัวอุปสรรคเกิดขึ้นมาตัวแสงคือจะเกิดสภาพจิตและปัญญาที่ดีงาม ซึ่งน่าพอใจอย่างมากจนกระทั่งทําทให้หลงผิดว่าตัวเองเนี่ยบรรลุธรรมสาเร็จแล้วอาจจะนึกว่าตัวนี้เป็นพระอรหันต์แล้วหรือได้มักได้ผลเป็นอริยบุคคลไปแล้วเนี่ยในตอนเนี้แม้ว่าปัญญาญาณก้าวหน้าเป็นมาก็จะเกิดสภาพจิตสภาพปัญญาที่ดีงามเหลือเกินอย่างที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนซึ่งอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นตัวทำให้วิปัสสนาเศร้าหมองเสียหาย มีถึงสิบประการด้วยกันเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสแปลว่าอุปกิเลสของวิปัสนาเป็นสิ่งที่ดีงามเช่นว่าเกิดเป็นความสว่างเกิดเป็นความสบายเกิดความปีติอิ่มเอิบใจหรือเกินอะไรต่างๆเหล่านี้ความพอใจความเชื่อมั่นอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มีเครือบแคลงสงสัยอะไรเลยเนี่ยมันทําให้ชวนหลงผิดว่าตัวบรรลุธรรมแล้วเนี่ยตอนนี้แหละที่ว่า มันถึงขั้นที่จะต้องให้รู้ว่าเป็นทางผิดทางถูกพอเรารู้เท่าทานวิปัสสนูปกิเลสเหล่านี้ว่ามันไม่ถูกต้องและวินิจฉัยได้ก็จะข้ามพ้นวิปัสสนูปกิเลสไปตัวประสัรคของวิปัสสนาก็ผ่านพน้นพอผ่านพ้นไปได้เราก็จะก้าวเข้าสู่อุทยพยญญา,ยาที่แท้จริงอุทยพยญญา,ยาที่ว่ามองเห็นรูปนามเกิดดับเมื่อกี้นี้ก็จะแก่กล้าขึ้นมาก็เข้าสู่ ว,วิปัสนาญาที่แท้จริงวิปัสนาญาที่แท้จริงนี้ก็คือปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิที่ว่าเมื่อกี้อันนี้ก็จะก้าวหน้าต่อไปตอนนี้วิปัสนูุปกิเลสสิบประการมีอะไรบ้างเนี่ยอาตมาจะไม่พูดถึงก่อนเพราะเราจะพูดต่อไปข้างหน้าเอาเป็นว่าตอนที่จะก้าวเข้าสู่วิสุธทธิขั้นปฏิปทาญาณทัศนวิสุธทธิ ตอนที่จะเกิดวิปัสสนาญาณ9ก้าขึ้นมาอย่างแท้จริงเนี่ยตอนนี้จะมีตัวประสักคแสงเข้ามาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าดีทําให้หลงผิดและชวนให้หลงผิดแล้วมันก็เกิดโทษคือไม่ปฏิบัติต,ต่อไปเอาละทีนี้ก็แปลว่าต่อจากนี้ก็เข้าสู่วิปัสสนาญาณเก้าที่ได้บอกชื่อไปแล้วเพราะต่อจากวิปัสสนาญาณเก้าท่านก็ยังบอกว่ามี ยาณต่อๆไปอีกยาณที่จะเกิดขึ้นในวิสุทธ,ธิข้อต่อไปก็คืออะไรก็คือตอนญานณทัศนวิสุทธ,ธิซึ่งเป็นวิสุทธ,ธิข้อที่เจ็ดในวิสุทธ,ธิข้อที่เจ็ดนี้ก็จะมียาณที่เกิดขึ้นมาที่ท่านนำมาจัดเข้าให้เป็นญาณสิบหกเนี่ยที่เพิ่มขึ้นในตอนนี้มีอะไรบ้างออาว ก็จะเพิ่มต่อจากวิปัสนาญาณเก้าคือต่อจากสัจจานุโลมิกญาณน,นั้นถ้าเรานับตามลําดับตอนนี้จะเป็นญาณที่สิบสารวมทั้งหมดเลยญาณที่ส3ามนี่เรียกว่าโคตรภูญาณโคตรภูญาณน,นี่แปลเป็นภาษาไทยกันตามประเพณีเรียกว่าญาณครอบโครญาณครอบโครหมายความว่าไงโคตรนหมายถึงว่าเป็นคําที่ใช้เหมือนกับเปรียบเทียบว่า พวกปุถุชนนี่ก็เป็นโคดหนึง่งเป็นพระอริยะก็เป็นโคดหนึง่งคนละโคดคนละวงคนละเหล่านี้เหล่าพระอริยะกับเหล่าปุถุชนนี่คนละเหล่าทีนี้ในตอนที่จะข้ามไปจากความเป็นปุถุชนไปสู่ความเป็นพระอริยะเนี่ยก็จะเท่ากับเปลี่ยนโคดเปลี่ยนเหล่าการเปลี่ยนเหล่านี้ก็จะมียานที่เป็นตัวที่มาอยู่ในระหว่างที่จะทําให้ก้าวไปเนี่ย อันนี้ยาใน,นเรียกว่าโคตรภูยานยานที่เป็นตัวก้าวจากโคตรุถุชนไปสู่โคตรของพระอริยะเรียกว่าโคตรภูยานแล้วต่อจากนั้นก็จะมียาที่เป็นตัวยานทัศนวิสุทธ,ธิที่เป็นวิสุทธ,ธิขั้นสุดท้ายขั้นที่เจ็ดอันนี้ก็คือมัคคยาญยาที่เป็นตัวมัคที่ทําให้เกิดผลทําให้เกิดความเป็นอริยบุคคลแล้วพอเกิดมัคคยานแล้ว ยาที่ตามมาก็คือผลลยานยาที่เป็นผลของการบรรลุความเป็นพระอิยบุคคลนั้นเช่นว่ามัคคยาในได,ได้บรรลุโสดาปติมัคก็จะตามมาด้วยผลลยานที่เป็นโสดาปติผลอย่างนี้เป็นต้นพอผ่านผลลยานไปอันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในยานัทสนวิสุทธิแล้วก็ตามด้วยสุดท้ายยาที่สิบหกเรียกว่าปัจเจเวคขณะยาน ยาที่พิจารณาทบทวนเอามรรคผลนิพพานที่ตนได้บรรลุแล้วเนี่ยมาพิจารณาแล้วก็ถ้าเป็นการบรรลุมรรคผลในระดับต่าๆก็พิจารณากิเลสที่ตนได้กําจัดแล้วละได้แล้วและกิเลสที่ยังเหลืออยู่ด้วยอันนี้ถ้าเรียกว่าปัจเจเวคณญญาญก็เป็นยานสุดท้ายก็รวมเป็นยาสิบหกอันนี้ใช้ในวงการวิปัสสนาในเมืองไทยนิยมกันมาก ซึ่งเป็นของที่วงการวิปัสนาในท่านมาประมวลขึ้นจากปริยัติที่มีอยู่เดิมแล้วก็มาวางเป็นหลักเป็นขั้นเป็นตอนให้เห็นความชัดเจนยิ่งขึ้นก็เลยเราใช้เป็นมาตรฐานกันอยู่ในวงการอันนี้อาตมาก็นามาเล่าให้ฟังด้วยตกลงว่าขั้นตอนที่เป็นแบบแผนใหญ่ในการก้าวหน้าของวิปัสสนาก็คือวิสุทธิเจตแล้วซอยยานที่เกิดขึ้นในระหว่างนี้ ที่มีเป็นตัวสําคัญเรียกว่าวิปัสสนาญาณเก้าอยู่ในขั้นของวิสุทธ,ธิข้อที่6เรียกว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธ,ธิแล้มีการที่ว่ามาจัดแสดงให้เห็นลําดับการเกิดญาณอื่นๆที่อยู่ก่อนหน้านั้นและหลังนั้นให้ครบถ้วนก็เป็นญาณ16เริ่มตั้งแต่ญาณที่1น,นามรูป,ปะบริเฉทญยานญาณที่ให้กําหนดแยกนามรูปได้จนกระทั่งถึงปัจจเวคณญาณ เป็นยานสุดท้ายก็เป็นว่าจบยานสิบหกก็ครบท้วนบริบูรณ์